บุ๋มอวดหวานใจ ต้องซูมรัวๆ โดนทักดวงช่วงนี้ ผู้ชายวิ่งเข้าใส่ เป็นบุคคลที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษถึงเรื่องความรักครั้งใหม่สำหรับนักแสดงพิธีกรสาวสวย บุ๋ม ดอกเตอร์ปนัดดา วงศ์ผู้ดี ที่เปิดตัวหวานใจหนุ่มคนใหม่เป็นที่เรียบร้อย ก๊อต อาทิตย์ อนันทวัน ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิง และแฟนคลับฮือฮาหนักมาก เมื่อรู้ดีกรีที่ไม่ธรรมดา เป็นนักกีฬาเพาะกายอิสระ และนักกีฬายิงปืนรณยุทธทีมชาติไทย ล่าสุด บุ๋ม ปนัดดา โพสต์ภาพเซลฟี่ตัวเองใส่แว่นดำ คล้ายกับรีวิวแว่นตา เมื่ออ่านแคปชั่นว่า ขอบคุณสำหรับแว่นสวยๆนะคะ แฮชแท็ก ฉันรู้ว่าเธอต้องซูม ทำเอาทุกคนต้องกลับไปซูมภาพ ไปเจอหวานใจสะท้อนแว่น นั่งอยู่ด้วยจ้า หมอวัง ถึงกับทักว่า ใครหรอ แฟนหรอ บุ๋มตอบว่า